เวลานี้เด็กของเราอย่าว่าแต่เขียนเป็นเลยอ่านก็ยังไม่ออกอ่านก็ยังไม่ได้ได้แต่กดปุ่มขยุ่มขยี้กันอยู่หน้าจอเท่านั้นยิ่งเวลานี้ภาษาอังกฤษเข้ามาครอบงำมากขึ้นเวลาไปตามเมืองใหญ่ๆในกรุงเทพนะครับมีแต่ป้ายห้างร้านเป็นภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยให้ความสำคัญกับซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ เรียกว่าพลังสร้างสรรค์ ดอกผลของไม้ต้นนี้ก็คือศิลปวัฒนธรรมศิลปะนั้นเปรียบเสมือนเป็นดอกผลก็คือวัฒนธรรมมันมีภาษิตจีนครับว่าหวังผลอย่าเด็ดดอกหวังผลอย่าเด็ดดอกเราให้ความสำคัญกับไม้ต้นนี้หรือประเทศชาติเราโดยเฉพาะเรื่องศิลปวัฒนธรรมน้อยเกินไปครับน้อยเกินไปจนแทบไม่เห็นความสำคัญทั้งที่ประเทศที่เจริญแล้วเขาจะใช้งานศิลปวัฒนธรรมเป็นตัวนำการพัฒนาผมอยากให้รัฐบาลชุดนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ให้มากสักหน่อยต้องมองว่าทำให้เห็น3ส่วนที่สำคัญเช่นกันผมใช้คำว่า3ฐานคือ1คือรากฐาน2คือพื้นฐานแล้วก็3คือภูมิฐานเราให้ความสำคัญกับเรื่องที่เป็นภูมิฐาน มากก็สมควรอยู่ดังนโยบายของรัฐบาลชุดนี้ในหน้าที่9ให้ความสำคัญกับซอฟต์แวร์เรียกว่าพลังสร้างสรรค์แต่ผมอยากจะเรียกว่าภูมิพลังวัฒนธรรมซึ่งเราทำเหมือนกับว่าซอฟต์แวร์ของเรานะเขามีคนเปรียบเทียบเคยเปรียบเทียบว่ามันเหมือนลักษณะวัฒนธรรมชุบแป้งทอดวัฒนธรรมชุบแป้งทอดคือเราเอาเด็ดยอดเด็ดที่เป็นภูมิฐานนำมาขายนำมาโฆษณาแต่เราลืมรากฐานลืมพื้นฐาน รากฐานก็คือศัพท์ภาษาซึ่งเวลานี้เราเกิดวิกฤตนะครับผมคิดว่าเป็นวิกฤตทางภาษาเพราะแต่เดิมมาเรามีบาลีสันสกฤตแทบจะ 70-80% แล้วเวลานี้คนตั้งชื่อเป็นบาลีสันสกฤตโดยออกเสียงยากเข้าใจไม่ได้ชื่อพวกเราทุกคนก็เป็นบาลีสันสกฤตครับให้ความหมายกันไม่ตรงกันเลยฉะนั้นเรื่องภาษาจึงเป็นเรื่องของรากฐานยิ่งเวลานี้ภาษาอังกฤษเข้ามาครอบงำมากขึ้นเวลาไปตามเมืองใหญ่ๆในกรุงเทพนะครับมีแต่ป้ายห้างร้านเป็นภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นรากฐานก่อให้เกิดช่องว่างทางความเข้าใจถ้าเข้าใจศัพท์ภาษาไม่ตรงกันนะครับแม้แต่คำว่าประชาธิปไตยของเราเองแม้แต่คำว่าวัฒนธรรมก็เข้าใจไม่ตรงกันแล้วนี่เป็นปัญหาของสังคมไทยแล้วคือช่องว่างทางความเข้าใจเวลานี้เด็กของเราอย่าว่าแต่เขียนเป็นเลยอ่านก็ยังไม่ออกอ่านก็ยังไม่ได้ได้แต่กดปุ่มขยุ่มขยี้กันอยู่หน้าจอเท่านั้น อยากขอให้เป็นรูปธรรมสำหรับรัฐบาลชุดนี้นะครับ โดยเฉพาะกระทรวงวัฒนธรรม โดยเฉพาะคำว่าจัดให้มีพื้นที่สาธารณะสำหรับกิจกรรมเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรม อยากให้มีทุกจังหวัดครับ ผมขอจบด้วยบทกลอนที่ว่าบทกลอนนี้ได้รับการจารึกที่กลางกรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมันครับ กลอนบทนี้ว่า ศิลปะวัฒนธรรมประจำชาติ เอกราช เอกลักษณ์ เอกศักดิ์ศรี เป็นคันช่องส่องความงามและความดี เป็นโคมฉายช่วยชี้วิถีชน